เล่ห์รักเด็กข้างบ้าน ยังไงปริ้นก็ต้องแต่งงานกับหนูพัด พูดจบย่าจันก็ลุกเดินออกไป หลังจากที่คุณย่าจันออกไปจากห้องแล้ว ปริ้นก็รีบกลับมาเปิดตู้เสื้อผ้าให้พี่จรัญทันที พี่ครับ สองมือเอื้อมไปคว้าตัวคนพี่ออกแรงดึงให้จรัญลุกตามมา ร่างกายที่อ่อนแรงของอีกฝ่ายทำให้ปริ้นรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พี่จรัญโอเคหรือเปล่าครับ เขาถามด้วยความเป็นห่วง แต่คนตรงหน้ากลับนิ่งเงียบ ก่อนจะขอตัวกลับ พี่กลับก่อนนะ จรัญเดินออกไป ปริ้นอยากจะรั้งไว้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คงจะไม่เหมาะ จรัญอ่อนแรงเพราะประโยคที่คุณย่าของปริ้นบอก ยังไงปริ้นก็ต้องแต่งงานกับหนูพัด ประโยคนี้มันทำให้เขาไร้เรี่ยวแรงที่จะไปต่อ คำว่ารักที่ปริ้นเคยเอ่ยบอก ตอนนี้มันช่างไร้ความหมาย และเพราะสถานะที่คลุมเครือของจรัญกับปริ้นทำให้จรัญเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องอะไรจากปริ้นได้ จรัญกลับมาถึงบ้าน เขาไม่พูดจา เดินผ่านพ่อไปโดยไม่ได้ทักทายเหมือนทุกครั้งที่เคยทำ สร้างความแปลกใจให้พ่อเป็นอย่างมาก จนจรูนแอบคิดไปว่าที่ลูกเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะเขาที่เอาแต่ดื่มเหล้า ในห้องนอนของจรัญ จรัญทิ้งตัวลงนอน พลางยกมือมาก่ายหน้าผาก เขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ วันนี้เขาได้รับอะไรที่หลากหลายจนปรับอารมณ์แทบไม่ทัน ปริ้นกำลังจะแต่งงาน เสียงผะแผ่วเอ่ยออกมา เขานึกถึงเรื่องที่ได้ยินคุณย่าจันพูด นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย จรัญกำลังคิดวนไปถึงเรื่องที่ร่วมรักกับปริ้นบนโซฟา นายเห็นฉันเป็นแค่ของเล่นมาตลอดเลยสินะ ดวงตาใสมีน้ำเอ่อคลอ ในเมื่อกำลังจะแต่งงาน แล้วทำไมต้องมาบอกว่ารัก แถมยังร่วมรักกับเขาอีก คืนนี้ช่างแสนจะยาวนาน อยากจะหลับพักสมองแต่ก็นอนไม่หลับ จนเวลาล่วงเลยไปถึงตีสามจรัญลุกออกจากเตียงเดินมาเปิดผ้าม่านหน้าต่าง มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นไฟบ้านข้างๆเปิดอยู่ ทำไมไฟห้องปริ้นเปิด หรือว่าเขาจะกลับมาที่นี่ จรัญเกิดอาการลนลาน เขาไม่อยากเจอเด็กข้างบ้าน อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะไม่ไปเจอหน้าอีกแล้วแท้ๆ แต่ถ้าปิ้นย้ายมาอยู่กับยายประดา พี่ชายข้างบ้านอย่างเขาคงหลีกหนีไม่พ้นเรื่องการพบหน้าปริ้น เช้าวันต่อมา เสียงมือถือดังอยู่นาน แปดโมงแล้วจรัญยังไม่ลุกจากที่นอน พริ้งพราวโทรมาหลายสาย แต่จรัญก็ยังไม่ตื่นมารับสาย ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้หลับไปตอนไหน หรือว่าเขาจะนอนตอนเช้าเลยก็ไม่รู้ เวลาสิบนาฬิกา จรัญเมื่อไหร่แกจะตื่นไปทำงานสักที หนูพริ้งพราวโทรมาหลายสายแล้วนะ จรัญ จรูนทุบประตูดังลั่น ก่อนหน้านี้พริ้งพราวโทรมาหาจรัญแต่ไม่มีการรับสาย ทำให้พริ้งพราวเป็นห่วงกลัวว่าจรัญอาจจะเป็นอะไรไป จึงโทรมาเบอร์ของจรูนแทน ร่างบางขยับตัวบิดขี้เกียจ เขารู้สึกตัวเพราะเสียงทุบประตูดัง ก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมาดูนาฬิกาที่หน้าจอ เชี่ย ทำไมสายขนาดนี้แล้ววะเนี่ย จรัญสบถออกมาก่อนจะตะโกนตอบพ่อที่ยังทุบประตูไม่เลิก ผมตื่นแล้วครับพ่อ เดี๋ยวผมออกไป เขาเอ่ยบอกพร้อมกับหยิบผ้าขนหนูวิ่งเข้าห้องน้ำไป เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที จรัญวิ่งลงบันไดมาด้วยความรีบ แต่ก็ต้องชะงักไปเมื่อเห็นพ่อกับปริ้นกำลังนั่งจ้องหน้ากันอยู่ที่โซฟารับแขกในห้องโถงใหญ่ นายมาที่นี่ทำไม จรัญเอ่ยถามเพื่อขัดจังหวะการจ้องตาของพวกเขา เอ้าพี่จรัญมาแล้วเหรอ ปริ้นหันหน้ามาคุยกับคนพี่ พร้อมกับยิ้มแย้มแจ่มใสส่งมาให้ จนคนพี่ใจวูบโหวงไปชั่วขณะ รอยยิ้มนั้นช่างน่าหลงไหลเสียเหลือเกิน จนเขาเผลอยกยิ้มมุมปากตาม ก่อนที่ครู่หนึ่งจะได้สติ แล้วหันกลับมาต่อว่าคนตรงหน้าอีกครั้ง นายจะมาที่นี่ทำไม จรัญรู้ดีว่าพ่อของเขาไม่ชอบปริ้น และตัวปริ้นเองก็รู้แต่ก็ยังจะมา หรือว่าที่ปริ้นทำแบบนี้ เพราะตั้งใจที่จะหาเรื่องให้จรัญปวดหัวกันแน่ ก็พิงพราวเลขาของพี่โทรมาเลื่อนนัดผม ผมก็เลยถามถึงสาเหตุ ทำให้ได้รู้ว่าพี่ยังไม่ไปทำงาน ผมก็เลยมาดูพี่ที่นี่ นัดอะไร พวกแกนัดอะไรกัน จรูนถามขึ้นเสียงดัง เขายังไม่รู้เลยว่าลูกชายของเขาได้เซ็นสัญญากับบริษัท พี เค Group เรียบร้อยแล้ว นัดคุยเรื่องงานนะพ่อ พอดีว่าเมื่อวานนี้เราเพิ่งจะเซ็นสัญญากับทางบริษัท พี เค Group จรัญบอกให้พ่อได้รู้ถึงเหตุการณ์และเรื่องราว แม้ว่าจะกลัวพ่อโกรธแต่ถึงอย่างไร การที่ได้เซ็นสัญญากับบริษัทใหญ่แบบนี้ มันก็จะช่วยทำให้บริษัทของเขาอยู่รอดต่อไปได้อีกหน่อย ดังนั้นต่อให้พ่อจะโกรธก็คงต้องปล่อยไปก่อน คนเป็นพ่อนั่งเงียบ เขาไม่ได้โต้แย้งอะไร แต่มีบางอย่างที่เขากำลังแอบคิด ความกังวลของจรูนถูกส่งออกมาทางสีหน้าท่าทาง จรัญมองเห็นแบบนี้ก็คิดว่าพ่อคงจะอึดอัดที่จรัญต้องมาทำงานร่วมกับปริ้น แต่ก็น่าแปลกที่พ่อไม่ได้ตกใจอะไรกับชื่อบริษัท พี เค Group เหมือนกับว่าพ่อจะรู้อยู่แล้วว่าปริ้นเป็นประธานของที่นั่น แต่จรัญก็ไม่ได้สนใจ ปล่อยให้พ่อของเขาขุ่นเคืองใจไปก่อน และตนก็หันมาคุยกับปริ้นต่อ ว่าแต่เมื่อคืนนี้นายกลับมานอนที่บ้านกับคุณยายปารดาเหรอ ในที่สุดคำถามที่เขาอยากจะรู้คำตอบก็ถูกเอ่ยออกจากปากไป แม้ตอนนี้จะไม่อยากเจอหน้าปริ้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอีกใจหนึ่งอยากเจอมาก ครับ เมื่อคืนผมกลับมานอนกับคุณยายที่นี่ ว่าแต่ทำไมพี่จรัญถึงรู้ล่ะครับ กว่าผมจะกลับเข้าบ้านมาก็ตีสองแล้วนะ กลับมาดึกซะขนาดนั้น แต่พี่ข้างบ้านยังรู้ หรือว่าเขาจะถูกพี่ชายข้างบ้านจับตาดูเสียแล้ว คนน้องแอบคิดไปอย่างนั้นและยิ้มดีใจ เมื่อเมื่อคืนพี่ตื่นมาเข้าห้องน้ำน่ะ ก็เลยเห็นแสงไฟในห้องปริ้นพอดี ร่างสูงเอ่ยตอบอย่างตะกุกตะกัก พลางเดินออกมานอกบ้าน ปริ้นรีบตามออกมา พลางคว้ามือดึงจรัญหลบมาข้างบ้าน ก่อนจะผลักร่างบางให้หลังพิงไปที่กำแพง ปริ้นจะทำอะไร จรัญเอ่ยถามด้วยความสงสัย แต่คนตรงหน้ากลับก้มเข้ามาจูบเขาแทนคำตอบ จรัญเผลอร้องด้วยความตกใจ สองมือดันคนน้องให้ออกจากกาย แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายจรัญก็เคลิ้มไปกับจูบนั้น มือที่ดันอกแกร่งให้ออกห่าง เปลี่ยนเป็นกำเสื้อที่อกแกร่งนั้นจนเกิดรอยยับ ลิ้นร้อนไล่เลียริมฝีปากบางอย่างอ้อยอิง ผละปากออกมาเอาหน้าผากชิดกัน หายใจหอบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มให้คนพี่และจูงมือมาขึ้นรถ ผมคิดถึงพี่จัง จู่ๆปริ้นก็พูดขึ้นมา พร้อมกับขับรถออกไป จรัญนั่งเงียบ หน้าเห่อร้อนแดงยังไม่หาย นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนคนน้องจูบ ไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนคนน้องเตาะ แต่เขากลับไม่รู้สึกชินสักที ได้เห็นคนพี่ที่นั่งอยู่ข้างๆหน้าแดง ปริ้นก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เขารู้สึกดีมากที่ได้กลับมาหาพี่ชายข้างบ้านของเขา แม้ว่าจะต้องคอยระวังไม่ให้คุณย่าจันรู้เรื่องนี้ก็ตาม สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เดียไม่ไม่ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันนะ ก็ <laughs> วันนี้ตะกุกตะกักมากๆเลยค่ะ อัดซ้ำแล้วซ้ำอีก ลบทิ้งอัดใหม่หากมีอะไรก็ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคน ดูดีขนาดพูดแบบปกติเดียยังติดติดขัดขัดเลยอะ่ะ แล้วก็หงุดหงิดมากเลยวันนี้เพราะว่าเสียงด้านนอกค่อนข้างที่จะดัง แล้วตอนนี้คือตอนเที่ยง ซึ่งบ่ายสองเดียจะต้องลงคลิปนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้เดียก็จะอัดทิ้งเอาไว้อีกหลายๆคลิปเอาไว้ลงวันหลัง ก็ ตอนนี้ มีเรื่องใหม่ที่เผยแพร่ให้อ่านด้วยนะคะ เป็นพีเรียดจีนโบราณนะคะ เป็นแนวแฟนตาซี ซึ่งเดียยังไม่ได้เอามาลง YouTube นะทุกคน แต่สำหรับคนที่ อ่า อยากอ่านเนี่ย สามารถเข้าไปที่ Read Alike เพื่อที่ไปเพื่อที่จะไปตามอ่านได้เลยนะจ๊ะ ส่วนคนที่อยากรอฟังเสียงก็มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าขอแต่งอีกก่อนนะคะ เดียคาดว่าเรื่องนี้น่าจะหลายสิบตอนอยู่เหมือนกัน อาจจะ ถึงร้อยก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าแต่ละตอนคือมาสั้นๆ เหมือนเรื่องรัก เอ่อ เล่รักเลยค่ะ เหมือนเรื่องเนี้ยเลย เอ่อ ดูสิ ติดอ่างมากวันเนี้ย <laughs> ตะกุกตะกักเหลือเกินทุกคน <laughs> เรื่องนั้นชื่อนิยาย ชื่อเรื่องว่าจอมราชันนะคะ ทุกคนเป็นนิยายพีเรียดจีนโบราณแนวแฟนตาซีไซไฟนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะแต่งให้มันแฟนตาซีได้ขนาดไหนเนาะ ที่บอกว่าเป็นแฟนตาซีเพราะว่ามันจะมีความ ไม่สมเหตุสมผลเยอะ มันจะมีความอะไรที่เป็นแบบแฟนตาซีเยอะ เป็นโลกเหนือจินตนาการจริงๆนะคะ ที่มันไม่ไม่ได้เท้าความมาจากโลกของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรที่แบบ นะ ทุกคนลองไปอ่านดูนะคะ อ่า ขอสปอยนิดนึงว่ามันเป็นพล็อตเรื่องประมาณไหน ก็คือ นายเอกของเรื่องเนี่ย จะต้องถูกชาวบ้านจับส่งตัวไปให้จอมราชัน เนื่องจากว่า อ่า กฎของ หมู่บ้านเนี้ย จริงๆมันมีหลายหมู่บ้านนะที่มีกฎนี้ แต่ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมันจะสปอยเยอะไปไง ก็คือว่า มันเป็นกฎที่จะต้องส่งตัวไปเพื่อที่จะไปขอพร เพราะว่าหมู่บ้านนี้แห้งแล้งมาก ไม่มีอะไรให้ทำมาหากินและ คืออยู่ไม่ได้แล้วไม่งั้นต้องตายกันหมดเลย ถ้าหากว่าไม่ไปขอพร ถ้าไปเจอจอมราชันขอน้ำขอฝนขออาหารอะไรประมาณนี้ให้หมู่บ้าน แต่ว่าคนที่ไปจะต้องเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ ก็คือนายเอกของเรา และไปแล้วไม่สามารถกลับมาได้ เพราะต้องสังเวยชีวิตให้กับสัตว์เลี้ยงของจอมราชันนั่นก็คือเสือดำ อืม แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ฝากทุกคนไปอ่านด้วยนะจ๊ะ ขอสปอยแค่นี้ อันนี้เปิดเรื่องใหม่แล้วก็ตอนนี้ลงไปได้ประมาณสัก กี่ตอนนะ ห้าหรือหกนี่แหละค่ะ ก็นั่นแหละ แต่ว่าแอดน่ะเขียนมาได้สักประมาณหนึ่งแหละ อ่า แปดเก้าตอนแล้วที่เขียนมา แต่ว่าอัปเดตไปไปน่าน่าจะประมาณหกตอนนะคะ ก็ฝากทุกคนไปอ่านกันด้วยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ติดขัดมากไม่ไม่ขอพูดต่อและขอบ๊ายบาย แล้วก็ลาทุกคนไปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ สวัสดีครับ